มาสูบน้ำออก จากนะครับ พอออกเยอะ ออกรวงแล้วยังเยอะน้ำยัง ต้องเอาเครื่อง สูบใส่ข้าว เหนียวก่ำข้าวเหนียวเอ่ออาชิตะ นะครับ
หน่อยดีกว่า
ข้าวเหนียวอาชิตะ นะครับไม่งั้นเดี๋ยว ข้าวมันจะหมดนะครับ ต้องสงสัยเครื่องเล็ก เครื่องนี้สูบไม่ขึ้นบ่
อืม
มันไม่มีอันนี้ไงไม่มีหัวกะโหลกไง
มันหน่อย บัว มันบกไว
นะ
เวลาสูบปั๊บน้ำมันบก
น้ำไม่ทัน
มันบัวท่าน
น้ำมาไม่ทัน อ๋อน้ำมาไม่ทันนะครับ มันจวบจวบจวบดูท่อสีเนาะ ท่อมันแรงครับ เครื่องมันแรงท่อสี ดูจอบเราก็รู้แล้วจอบใหญ่ นะครับ ดูข้าวตายสวยไหม สวย
เขา
แต่เยอะ
คุณเขา
แกมแกมข้าวแกมเยอะต้องหาตัดออกเกี่ยวออก ข้าวอาชิตะก็คือข้าวเหนียวดำครับข้าวเหนียวดำ ก็รอรอ เอาเครื่องมาครับ เครื่องเล็ก เครื่องน้ำน้ำมันลงมาไม่มันก็ดูดไม่ขึ้น ช่าง ต่อนะครับหน้าก็คง
แค่หนักว่ามี
ท่อเราไง เหรอ เรา ก็ไปท่อนั่นดิ
ไป
เกมไอพ่อ
อยู่บ้าน
เขาไป
อืมเราออกไปแล้ว
อ๋อ
แต่เอามาสู่ หุ่นทั่วจอดจอดจอดเกี่ยวหน้าไปเมื่อจอดนะ <laughs> เกี่ยวเขามึงนี้แล้วเกี่ยวไปเมื่อเด้อ
เออ